ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
ถามแทน FC ทั้งฝ่ายของพลเอกประยุทธ์และฝ่ายของคุณทักษิณว่าทั้งสองท่านเนี่ยวิจารณ์ทั้งพลเอกประยุทธ์วิจารณ์ทั้งคุณทักษิณแล้วสำหรับสองท่านใครดี และต้องการอะไรในเมื่อการที่จะแก้ปัญหาต่างๆในประเทศนะคะมันต้องอาศัยทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติการที่จะแก้ได้อย่างน้อยคุณต้องมีคนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติให้ได้และจะดีมากขึ้นด้วยถ้าอยู่ในฝ่ายบริหารได้ด้วย
นี่ไง
ทุกคนจะได้แบบเข้าใจตรงกันค่ะ
นี่เป็นคำถามที่ตีกรอบ
อืม
เป็นคำถามที่ยอมรับสภาพที่เป็นอยู่
ค่ะ
เป็นคำถามที่ตีกรอบแล้วก็ จำนนอยู่ใน กับดัก
อืม
ใช่ไหม คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ นะครับ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับพวกคุณไม่กล้า ถูกไหม
ค่ะ
คุณจะแก้ไขปัญหาความไม่กล้าของคุณเนี่ยคุณจะแก้ไขไง
อืม
สมมติว่าเหมือนกับสภาพของการถูกนักเลงทำร้ายถูกตบถูกตีหัวถูกกระทืบอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม
แล้วคุณไม่กล้าเนี่ยคุณจะทำยังไง
ค่ะ
คุณก็ต้องโดนมันตบอยู่ทุกวันน่ะไม่งั้นคุณก็ต้องหลบใช่ไหมไม่งั้นก็ต้องหาทรัพย์สินทุกอย่างหรือความต้องไปสนองความต้องการของเขาให้ได้
ค่ะ อืม
มันอยู่ในสภาพแบบนี้ ทีนี้ไอ้คำถามว่า คำถามแบบนี้เนี่ยนะถามดีมากนะแต่ก็ผมจะสะท้อนให้เห็นว่า เป็นลักษณะที่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ถาม
อืม
แต่เป็นคำถามที่ไม่เข้าใจ ประชาธิปไตย
อืม
ไม่เข้าใจอำนาจอธิปไตยของประชาชน
ค่ะ
นะครับและไม่เข้าใจความยึดโยงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนประชาธิปไตยอำนาจอธิปไตย
อืม
ไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นจึงต้องมองว่า ถ้าจะเป็นประชาธิปไตย ไปได้แค่นี้ใช่ไหมไม่เลือกเพื่อไทย
อ่า
ก็ต้องมาเลือกรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ไม่อุ๊งอิ๊งก็ต้องประยุทธ์
เหมือนสิทธิ์เรามีแค่เลือกตั้งเท่านั้นเองในความเป็นอำนาจอธิปไตย
ก็ถ้าเลือกได้แค่นี้เนี่ยมันประชาธิปไตยไหมล่ะ
อืม
ในลักษณะของสภาพมันเนี่ยมันประชาธิปไตยไหม
ค่ะ
นี่มันบัดซบถามว่าเอาว่าพรรคเพื่อไทยแข็งแรงขึ้นเนี่ย มันแข็งแรงขึ้นเพราะทักษิณเพราะอุ๊งอิ๊งหรือเพราะใคร มันเพราะไอ้ความที่มันไร้ประสิทธิภาพของการบริหารประเทศ 8-9 ปีนี่หรือเปล่า
อืม
ที่มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันต่ำลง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 ที่สุดอะ ผลประโยชน์ชาติหายวับไปเลย นี่ยังไม่พูดถึง BCG นะอีกหลายเรื่องนะ
ค่ะ
หายไปเลย ศาสนาเคยไอการบริหารประเทศที่ผ่านมาเนี่ย มันมีตรงไหนล่ะที่เอาหลักศาสนามาประยุกต์ใช้มาปรับใช้ในการบริหารต่างๆมีหรือเปล่า
อืม
สถาบันกษัตริย์ แน่นอนสมัยก่อนคนก็มองว่า ทักษิณเนี่ยแค่ไอ้เรื่องพรมแดงไอ้เรื่องอะไรตายหาแล้ว
อืม
แล้วประยุทธ์ทำกี่เรื่องอ่ะ ทำไมนิ่งกันหมดอ่ะนิ่งกันหมด
อืม
ถามว่าออกมาชุมนุมใหญ่กันกี่ครั้งอ่ะ ก็มีเรื่องกษัตริย์ตลอดน่ะ แล้วทำไมนิ่งกันหมดอ่ะ นิ่งทำไม ผมถึงบอกไงว่า ถ้าคุณจงรักภักดีปกป้องสถาบันกษัตริย์เนี่ยคุณไปปกป้องไอ้นักการเมืองไม่ได้ เพราะไอ้นักการเมืองมันจะโหนกษัตริย์ได้ ใช่ไหมไอ้นี่โหนกษัตริย์ก็ได้ทำลายกษัตริย์ก็ได้ ฉะนั้นพอบอกว่า ถ้าต้องไปเข้าสู่อำนาจฝ่ายบริหาร ก็แล้วประชาชนทำไมไม่ทำกติกาใหม่ซะก่อนนะ
อืม
ผมว่าเอาประชาชนเนี่ยลุกขึ้นมาเนี่ย1 ล้านคนเนี่ย ไม่ถึงก็ได้ แต่ไม่ยอมรับเรื่องพวกนี้แล้วไม่เอาแล้วพอแล้วประเทศต้องเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย
ค่ะ
ถามว่าจะเปลี่ยนยังไง เอ้า องค์พระมหากษัตริย์ว่าไง ทหารว่าไง ประชาชนว่าไง สมัครสโมสรคุยกันดิ เพราะว่าที่คุณเห็นเนี่ยไอ้กลุ่มคนไม่กี่กลุ่มเนี่ยมันเป็นสองกลุ่มหลักๆเนี่ยกลุ่มความมั่นคงกลุ่มทุนกลุ่มการเมือง ต่างๆพวกนี้มันมีอยู่แค่นี้ ถ้าพูดภาษาแบบผมก็ยิงทิ้งแม่ง 4-5 คนประเทศนี้จบแล้วเจริญแล้ว ปัญหาหมดแล้ว
อืมซึ่งมันทำไม่ได้
มันทำไม่ได้ไงเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ถ้าจะเอารูปแบบว่าประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อธิปไตยเป็นของปวงชน ตรงนี้แหละอธิปไตยเป็นของปวงชนเนี่ยแหละมันใช่แค่นี้ไหมใช่แค่การเลือกตั้งไหมมันใช่แค่การหย่อนบัตรไหมในเมื่อสิ่งเหล่านี้มันไม่ตอบสนองต่อประโยชน์ของประเทศ นิติบัญญัติมีแล้วยังไงออกกฎหมายอะไรได้บ้าง ออกกฎหมายอะไรมาได้บ้าง ออกกฎหมายพลังงานเป็นไงแก้กฎหมายปปช.แล้วเป็นไงแก้กฎหมายจัดซื้อจัดจ้างแล้วเป็นไง ถูกไหมแล้วเดี๋ยวจะออกเรื่อง BCG อีกเป็นไง มีกระทรวงการคลังแล้วยังไง อนุมัติงบไปดิ EEC เท่าไหร่แล้ว มีกระทรวงการคลังแล้วไง BTS ได้ใช้หนี้คืนไหม มีกทมแล้วไงเขาเดินรถไฟขาดทุนเนี่ยทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย ทำไงให้เขาเห็นไหมป่ะ
อืม
มีกรมป่าไม้แล้วยังไง ชาวบ้านได้ที่ดินไหมมีกรมที่ดินได้ที่ดินไหม ฉะนั้นหนทางในการเปลี่ยนประเทศไอ้พวกนี้มันเวลาหาเสียงมันก็บอกว่าเปลี่ยนแปลงประเทศจะนู่นจะนี่ต่างๆพวกนี้
อืม
แต่มันเคยทำไหมล่ะ
ต้องผ่านพวกเราเดี๋ยวเราไปช่วยผลักดัน แต่จริงๆแล้วประชาชนสามารถทำได้ในอีกทางหนึ่งก็คือการรวมกลุ่มให้มีพลัง
ไม่ใช่สามารถทำได้ทำมาแล้วและทำมาสำเร็จมาหลายครั้ง
อ่าในยุค
16ก็สำเร็จ35ก็สำเร็จสำเร็จหมดน่ะ
อืม
แม้แต่การชุมนุมของคนเสื้อแดงก็สำเร็จ
อืม
อ้าวเพราะว่าสามารถต่อรองให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยยุบสภาได้ มันสำเร็จทั้งนั้น
อืม
แต่ว่า ถึงที่สุดแล้วไปไม่ตลอดไง ไปไม่ตลอดเพราะไปถูกวาทกรรมฝังหัวไงถ้าประชาชนลุกขึ้นมาเองประเทศจะวุ่นวายพวกเราจะนู่นจะนี่จะอะไรต่างๆแล้วเสียสละกันมาทำหาอะไรตั้งหลายรอบ แล้วทำไมไม่เอากันสักทีอ่ะ แล้วก็มาถึงก็เฮ้ยมันต้องมีระบบ ก็ถ้าประชาชนลุกขึ้นมาไอ้ระบบนี้มันเสียหายตรงไหนแล้ว ประชาชนลุกขึ้นมาแล้วธรรมนูญก็ยังอยู่นี่ก็ไม่ได้หายไปนี่ถูกหรือเปล่าอ่ะแต่บอกความต้องการว่าเฮ้ยการเลือกตั้งมันไม่ตอบโจทย์เว้ย
ค่ะ
ใช่ไหมพวกคุณลาออกให้หมดหยุด มาประชุมกันใหม่ มาดูดิจะเพิ่มเติมยังไงจะหาช่องทางแบบไหน ที่จะทำกันต่อกันได้ที่เดินหน้ากันได้ แล้วก็อย่างที่พี่ตู่เขาพูดไง ถามว่า 3-4 เรื่องเนี่ย เอาพลังงานเอ่ยน้ำมันเอ่ยไฟฟ้าเอ่ยนะไอ้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆพวกนี้ จนไปถึงไทยคมเนี่ย มีพรรคไหนจะเอากลับมาได้บ้าง มีพรรคไหนจะเอากลับมาได้บ้างผมถึงบอกว่าวันนี้คุณเจออะไรอ่ะ คุณไปเจอก๊าซ คุณจะเจรจาตกลงกับกัมพูชาแล้วแบ่งก๊าซกันเพื่อจะมาใช้ประโยชน์มันน่าดีใจตรงไหนวะ เพราะเอามานี่กูก็นั่งดูมึงรวยไง แล้วมึงเอาของของกูเนี่ยที่มีส่วนร่วมเนี่ยมาขายกูในราคาแพง
อืม
คือมึงทำกันได้ถึงขนาดนี้แล้วแล้วประชาชนจะมาติดอยู่กับไอ้เรื่องแค่เลือกตั้งนิติบัญญัตินู่นนี่
อืม
ทางเปลี่ยนแปลงมันมีเยอะ
อืม
แล้วไม่ต้องไม่มันไม่มีความรุนแรงยิ่งประชาชนขึ้นมามากยิ่งออกมามากเวลามันก็สั้น และมันก็เปลี่ยนแปลงเร็ว
ค่ะ
แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงยังไง วันนี้ไอ้นักการเมือง รุ่นที่มัน60 70อะไรต่างๆพวกนี้นะ มันมีลูกมีเมียมันมีกิ๊กมันมีเครือข่ายมันอีกเท่าไหร่ ที่มันจะส่งต่อเป็นทายาททางการเมืองของพวกมัน
อืม
แล้วอันไหนอ่ะอันไหนที่ประชาชนจะเข้าไปได้คือตรงไหน
อืม
ก็ผมยกตัวอย่างเนี่ย เอากี่รัฐบาลมา ความสามารถในการตอบสนองนโยบายทำได้ไหม ความสามารถในการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนทำได้ไหม ความสามารถในการแก้ไขปัญหาโครงสร้างพื้นฐานปัญหาคาราคาซังต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาต้องวางใหม่เนี่ยกำหนดอนาคตใหม่สัดส่วนของประโยชน์ประเทศประโยชน์ประชาชนเนี่ยมันต้องได้ต้องมีมันมีไหม ทุจริตคอร์รัปชันไม่ต้องพูด แม้แต่ แม้แต่พรรคเพื่อไทยเองเนี่ย คุณพูดเรื่องประชาธิปไตย ถูกไหม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณพูดคือเอาพ่อมึงกลับบ้าน ฮะ มันได้ไหม
อืม
ถามว่าพูดออกไปอย่างนี้เนี่ยเอานะแน่นอนอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วผมก็ไม่เห็นด้วยนะ
อ่า
แต่ถามว่าทิศทางการเมืองแบบนี้เนี่ยจะนำพาประเทศไปแบบไหนอะ
อืม
แล้วคุณเอาใครเป็นคนปราศัยหลักบนเวที อดีตนักโทษที่มีปัญหาเกี่ยวกับความไม่ซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหม นี่พรรคการเมืองแบบพวกมึงทำอ่ะ แบบนี้เหรอ ตบหน้าประชาชนแบบนี้เหรอ ทำแบบนี้เหรอ นี่ถ้าผมมีเวลาผมไปหาเสียงนี่ ผม โวยกลางที่นั่นน่ะ คือผมไม่ได้ปฏิเสธพรรคการเมือง
ค่ะ
แต่พฤติกรรมมึงจะระยำแบบนี้ไม่ได้ มึงเอาคำพูดของมึงออกจากปากมึงแบบนี้ไม่ได้ พ่อมึงกลับบ้านได้ตลอดเวลา ถูกหรือเปล่า
ค่ะ
หัวหน้าพวกมึงเนี่ยไอ้ที่มึงไปซบตีนเขาทั้งหลายเนี่ยมันกลับบ้านได้ตลอดเวลา แต่มึงไม่กล้ากลับหัวใจมึงไม่ใหญ่พอ มึงไม่กล้ากลับแล้วมึงก็สร้างความวุ่นวายประเทศ น้ำหน้าอย่างพวกมึงเนี่ยถ้ามึงไม่เกาะพรรคพวกนี้กูถามน้ำหน้าพวกมึงไปไหนได้
อืม
ถูกหรือเปล่า
ค่ะ
ทุกวันนี้คือมึงอยู่กันเนี่ยเพราะมึงไปไหนกันไม่ได้ ถูกไหม
ค่ะ
เพราะว่ามึงระบบมึงเนี่ยชัดเจนว่ามันเป็นระบบนายกับบ่าวมันไม่ใช่ระบบพรรค เสร็จแล้วมึงเอาใครเป็นตัวหลักในการปราศัยอ่ะ ไอ้นี่โดนคดีหรือเปล่า เรื่องความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเปล่าทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่า นี่มึงโชว์ประชาชนแบบนี้เหรอประเทศมึงปล่อยแบบนี้ได้เหรอ ฮะเอาคนแบบนี้มาพูดเปล่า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 แล้วทำไงก็ได้
อืม
งั้นถ้าอีกผมเนี่ยไม่สนใจหรอกว่าใครจะหน้าไหนนะ
ค่ะ
ไอ้นี่ไม่ดีก็คือไม่ดีไอ้นี่ไม่เอาก็คือไม่เอา
ค่ะ อ่า
แล้วทุกอย่างมีเหตุผลรองรับหมด
อืม
ก็ส่วนหนึ่งที่ผมบอกแล้วไงว่าไอ้นี่มันแข็งแรงเพราะไอ้นี่บริหารประเทศ8 ปีมึงบริหารห่วย
อืม
ไอ้นี่มันแข็งแรงขึ้นโดยปริยาย แต่การแข็งแรงที่มันขึ้นเนี่ย มันเพียงพอที่มึงจะไม่ต้องเอาบุคคลที่มันไม่สมควรมันไม่สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยเพราะมึงทุจริตคอร์รัปชันไง
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
และหลักการประชาธิปไตยเนี่ยมันควบคู่กับหลักนิติรัฐนิติธรรมพ่อมึงต้องกลับมาติดคุก ไม่ใช่มึงมาทำนู่นทำนี่ แล้วพอทำแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวทุกอย่างมันก็เดินเข้าสู่รัฐประหารอีก
อืม
พอเดินเข้าสู่รัฐประหารอีกตายห่าอีกประชาชน
อืม
เพราะว่านักการเมืองก็ดีนักลงทุนนักเศรษฐกิจต่างชาติก็ดีมันไม่เคยซวยเพราะการรัฐประหารไง
แต่ชาวบ้าน
ชาวบ้านไงซวยไง
อืม
ถูกไหมธุรกิจเล็กน้อยไงซวยหมด
วงจรอุบาท ค่ะ ค่ะ
แล้วธุรกิจทุกวันนี้มันไม่มีแล้วมันมีแต่ธุรกิจแบบมันยัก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  พอมันยิ่งยักเนี่ยมันยิ่งคุม
อืม
เมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์ทุกชนิดมันยังคุมได้เลย
ค่ะ
เห็นไหม
อ่า
ฉะนั้นเนี่ย มัน คำตอบของมันเนี่ยมันอยู่ที่ประชาชน
อืม
ทีนี้ถามว่า ทำไมเราไม่พูดขาดขาด
อืม
เราก็รอหารือไง เราหารือไงเราไม่ต้องการไปนำความคิดใครแต่เราเรียกร้องให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้มองเห็นความจริงทบทวนกันดู
ค่ะ
แล้วก็มาหารือกันดูด้วยว่า จะนำพาประเทศยังไงบนพื้นฐานที่มีความมั่นคงมีอย่างยั่งยืน แล้วก็ประเทศประชาชน ไปด้วยกันได้องค์คาพยพทั้งหมดเนี่ย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนอยู่เป็นเนื้อเดียวกันได้
อืม
ทหารก็ต้องอยู่เป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ
นักธุรกิจนักลงทุนก็ต้องแชร์กัน ไม่ใช่ แบบนี้